สวัสดีค่ะ พบกับช่อง PloyJay Story นะคะ อี พี นี้นะคะพลอยมีเรื่องมาเล่าให้ฟังค่ะ และก็เป็นเรื่องที่สำคัญ ถ้าใครที่จะออกเดทหรือใครที่กำลังที่จะมีแฟนฝรั่งนะคะ มันก็เป็นเรื่องเล่าอันนี้เป็นประสบการณ์โดยตรงจากเพื่อนสนิทของพลอยเองค่ะ แล้วก็เพื่อนคนนี้นะคะ เราได้ขออนุญาตเพื่อนแล้วนะคะ ที่จะมาเล่าเรื่องราวให้ทุกคนได้ฟังกันเกี่ยวกับเรื่องเซ็กค่ะนะคะ เรื่องเซ็กเนี่ยทุกวันนี้การพูดคุยเนี่ยเป็นเรื่องปกติมากๆหนึ่งเราได้เรียนรู้เราได้สอนลูกสอนหลานเราไม่ได้ไปไม่ได้บอกว่าให้ชักชวนที่จะไปทำแบบนั้น แต่ให้เรียนรู้ที่รู้จักจะป้องกัน รู้จักที่จะต้องดูแลตัวเองนะคะ บางคนเนี่ยลูกเข้าเรียนเนี่ยมัธยมหรือมัธยมปลายอะไรเงี้ยก็เริ่มให้ลูกเนี่ยไปฝังยาคุมแล้วนะก็บอกลูกเนี่ยว่าให้รู้จักการดูแลตัวเอง อ่า นี่ก็เป็นเรื่องดีค่ะ มันก็เป็นเรื่องที่ปกติแล้วเราทุกคนก็สามารถที่จะเรียนรู้และเปิดใจได้นะคะ อ่ะ พลอยมีเพื่อนอยู่คนหนึ่งและเป็นเพื่อนที่สนิทนะคะ และก็รู้จักกันมาตั้งแต่มัธยมต้น และเขาเนี่ยก็มีแฟนเป็นต่างชาติ ส่วนตัวพลอยเองก็มีแฟนเป็นต่างชาติ ก็เลยรู้สึกว่าอยากที่จะมาแชร์เรื่องนี้ให้ทุกคนได้ฟังกัน เพื่อนก็บอกโอเคยินดีมาก เพราะมันเป็นเรื่องที่ ธรรมดาธรรมดา <laughs> แล้วก็เพื่อนก็บอกว่าไม่ได้โชว์หน้าเพื่อนด้วยก็ไม่เป็นไร เพื่อนทุกคนได้เรียนหมดเลยค่ะ ยกเว้นเอ่อเขาเนาะ เพราะว่าเขาไม่มีเงินที่จะเรียนต่อม สี่หรือปวช ปวส อะไรอย่างเงี้ยค่ะ อืม ส่วนพลอยก็ได้ไปเรียนต่อม สี่ ม ห้า ม หก แล้วเข้าจนเรียนจบมหาลัยราชภัฏบุรีรัมย์ <laughs> ต่างคนต่างไปมีเพื่อนใหม่กลุ่มใหม่ม สี่ ม ห้า ม หก ก็ไม่ได้เจอกับเพื่อนคนนี้นานมากๆ ก็ได้มาเจอเพื่อนคนนี้นะคะ แต่ในระหว่างที่เพื่อนคนนี้ไม่ได้เรียนม สี่ ไปทำงานเป็นเด็กปั๊มค่ะทุกคน พลอยได้กลับมาเจอเพื่อนคนนี้เหมือนเดิมค่ะ ก็ได้คุยกันแบบโอ้โหโทรคุยกันเป็นประจำนะคะ แล้วเพื่อนคนนี้นะคะ ก็กำลังคุยกับชาวต่างชาติ เพื่อนเนี่ยมีประสบการณ์เดทกับผู้ชายมาแล้วกับฝรั่ง แล้วในระหว่างที่เดทเนี่ย เพื่อนก็ออกเดทเลยค่ะ เดทหนึ่งเดทสองอ่ะ ก็ถือว่าโอเค เดทที่สามแล้วเราเนี่ยก็ติดต่อกับเพื่อนตลอด เราก็มีการโทรไปหาเพื่อน เป็นยังไงวะเพื่อน อุ้ยดีไหม นั่นนู่นนี่เราก็โทรถามเพื่อน คือเราจะคุยกันเป็นประจำอยู่แล้วไงคะ เรื่องพวกการออกกำลังกายอะไรเงี้ย เพื่อนเนี่ยเป็นคนที่หุ่นดีมากๆ สเปคฝรั่งเลย ผิวสองสี มีหน้าอก มีหุ่น หุ่นดีมาก เพื่อนออกเดทครั้งที่สาม เจอฝรั่งที่เซ็กจัดมากๆ ไอ้เรื่องเซ็กเนี่ยมันเป็นเรื่องธรรมดาอยู่แล้ว แต่เพื่อนบอกว่ามันเกินกำลังฉันแล้วอ่ะ เธอ ไม่ว่า <laughs> อ่าทำไมถึงบอกว่าเกินกำลังฉัน เราก็โทรถามเพื่อนว่าเฮ้ย มึงเป็นยังไงบ้างวะ โอเคไหมเนี่ย คือเรายังไม่ได้ออกเดทไง เราก็ต้องศึกษากับเพื่อนว่า เอ้ย มึงเดทคนนี้เป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ย โทรหาเพื่อน เพื่อนบอกว่ากูไม่ไหวแล้วว่ะ ไม่ไหวแล้วเกิน เกินกำลัง เพราะว่าฝรั่งอ่ะทุกคนมีเซ็กอะไรกับเธอน่ะ หนึ่งวันน่ะ ไม่ต่ำกว่า ห้าหกครั้งได้อะค่ะทุกคนเพื่อนก็โทรมาเพื่อนก็นั่งคุยในโต๊ะแบบนี้นะคะแต่เขาไม่ได้เห็นหน้าผู้ชายคนนั้นผู้ชายฝรั่งคนนั้นเนี่ยฐานะดีที่เพื่อนยอมไปออกเดทด้วยนะเพราะว่าเพื่อนเนี่ยหนึ่งด้วยคำว่าการเงินทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ด้วยภาระหน้าที่ของเราที่ต้องทำเพราะว่าเป็นลูกแม่ก็ไม่สบายเธอก็ต้องไปกับฝรั่ง แต่ไปในหน้าที่นี้เนี่ยทุกคนเพื่อนพลอยเนี่ยไม่ได้ทำงานบาร์นะฝรั่งนัดเจอฝรั่งก็ support ทุกอย่างค่าตั๋วบิน ค่ากินค่าเที่ยวค่าทุกสารพัดแล้วฝรั่งคนนี้เป็นเชฟเป็นเชฟจากประเทศเยอรมันแล้วเป็นเชฟในโรงแรมดังด้วยเธอก็รู้แหละพื้นเพอ่ะรู้อ่ะว่าเขาเป็นใครมาจากไหนแล้วทำไมเธอถึงไปกับผู้ชายคนนี้เราไม่รู้หรอกว่าเซ็กเขาจะเป็นยังไงเซ็กจัดเซ็กไม่ดีนั่นนู่นนี่อ่ะเราไม่รู้ค่ะว่าเซ็กเขาเป็นยังไงถูกไหมคะ เพราะเรายังไม่เคยเจอกันเพื่อนพลอยก็โอเคจัดไปผู้ชายส่งเงินมา support อ่ะค่ากินค่าอยู่อ่ะฉันให้เธอเลยโอนให้เลยเป็นเงินจำนวนเยอะเธอเดทมาแล้วรอบหนึ่งสองรอบโอเคมีประสบการณ์แล้วรอบที่สามมันก็ยังใหม่ๆอยู่นะเธอก็ไปเดทกับผู้ชายคนนี้ผู้ชายคนนี้ก็ส่งเงินมาให้ในจำนวนเยอะให้มาเจอกันที่พัทยาเจอกันครั้งแรกเธอบอกว่าครั้งแรกเนี่ยโอเคเข้าใจได้เข้าใจได้ว่าเซ็กเนี่ยผู้ชายอาจจะอาจจะไม่ได้มีเซ็กนานอาจจะห่างหายจากไม่ได้มีเซ็กอะไรกับใครนานอ่ะทุกคนก็เลยมีอารมณ์เพศแบบรุนแรงอ่ารุนแรงแล้วก็หลายครั้งมากๆหนึ่ง <laughs> หนึ่งวันน่ะทุกคนเพื่อนพลอยบอกว่าไม่ต่ำกว่าห้าถึงหกครั้งในภายในหนึ่งวันเออบางทีอาจจะมากกว่านั้นแต่ไม่อาจจะไม่สำเร็จหรืออะไรอย่างนั้นอันนี้คือพูดคุยกันคุยกันตามภาษาผู้หญิงอะนะเพื่อนพลอยก็บอกว่าบางครั้งเนี่ยห้าหกครั้งเนี่ยเจ็ดครั้งก็มีเจ็ดครั้งเนี่ยอาจจะไม่สำเร็จน้องชายของเขาอาจจะไม่ได้แข็งตัวแล้วอะไรอย่างเงี้ยอ่ะถ้าไปใครเป็นผู้ชายฟังคลิปนี้อยู่น่าจะรู้เนาะอ่ะคอมเมนต์มา <laughs> คอมเมนต์มาคุยกันแล้วทีนี้เพื่อนพลอยเนี่ยหนึ่งวันผ่านไปเพื่อนเนี่ยเข้าใจเพื่อนบอกว่าอาจจะไม่ได้มีเซ็กนานๆก็เลยเหมือนแบบกระหายเพื่อนพลอยเนี่ยบอกว่าในระยะที่เรามีอะไรกันตอนที่มีอะไรกันมีเซ็กกับเธอเนี่ยมีอารมณ์รุนแรงเขาเรียกว่ามีลูกเล่นนะทุกคนมีลูกเล่นแบบว่าให้เธอทำท่านั้นให้เธอทำท่านี้แล้วก็มีอุปกรณ์เธอตกใจมากอันนี้เพื่อนพลอยเนี่ยตกใจมากมีอุปกรณ์อุปกรณ์เนี่ยเป็นพวก sex toy บ้าง <laughs> คืองงมากเพื่อนบอกว่ามีในกระเป๋าด้วยพกมาที่ใช้เป็นสำหรับผู้หญิงเพื่อสนองความรู้สึกตัวเองความอยากของตัวเองมีหมดเลยค่ะทุกคนคือเพื่อนเนี่ยตกใจมากด้วยความว่าเพื่อนเป็นเราเป็นมือใหม่ไงคะทุกคนไอ้เพื่อนนี้ก็บอกว่าโอ้โหวันแรกมาเจอจัดหนักเลยทุกคนจัดหนักเลยผู้ชายเนี่ยมีการขอเข้าประตูหลังด้วยแล้วเพื่อนพลอยเนี่ยบอกเลยไม่เอาเลยไม่ say yes เลยนะคะเพื่อนพลอย say no อย่างเดียวเพื่อนพลอยเนี่ยมีข้ออ้างบอกว่าถ้าเธอจะเอาประตูหลังเนี่ยฉันจะกลับบ้านแล้วฉันจะไม่อะไรแล้วแต่ผู้ชายมันก็ยังดีนะคะทุกคนผู้ชายเนี่ยยังมีอารมณ์โอเค soft ลงโอเคไม่เอาประตูหลังวันที่สองเธอบอกว่าโอ้โหหนักกว่าเดิมเลยมีอาการแบบคลุ้มคลั่งรุนแรงในเซ็กอะทุกคน คือเอาตรงๆการที่เรามีเซ็กเนี่ยบางทีบางคนเนี่ยก็จะชอบความนุ่มนวลอ่ะไม่ได้ที่จะแบบว่า เร่าร้อนขนาดนั้นแต่ผู้ชายคนนี้มีความแบบโอ้โหเร่าร้อนจนเกิน limit ของเธออะเพื่อนพลอยบอกว่ามันเกิน limit ของเธอไอความเร่าร้อนนี่ก็ชอบอยู่หรอกนะ เออไอความที่แบบมีอารมณ์มี feeling ที่มันเผ็ดร้อนเพื่อนพลอยก็บอกว่ามันเกินที่ที่กูจะรับไหวแล้วละพลอยอ่ะ <laughs> แต่มีอย่างหนึ่งเพื่อนพลอยเนี่ยบอกว่าผู้ชายเนี่ยเป็นคนที่ support ดีมากให้วันละ สองหมื่นห้าพัน เจ็ดวันที่อยู่ด้วยกันให้วันละ สองหมื่นห้าพัน ผู้ชายมีข้อต่อรองฉันให้เธอวันละ สองหมื่นห้าพัน ไม่รวมกับค่าช้อปปิ้งที่เธอจะไปทำเล็บทำผมอ่ะเหมือนผู้ชายคนนี้เขาก็โอเคเปย์ดีเปย์หนัก จัดเต็มกับเรื่องของผู้หญิงเปย์วันละ สองหมื่นห้าพัน ให้มาเลยวันละ สองหมื่นห้าพัน เจ็ดวันเป็นเท่าไหร่แล้วเธอไหนจะค่ากินค่าอยู่ค่าเที่ยวคือไม่รวมนะคะค่าช้อปปิ้งในระหว่างนั้นเพื่อนพลอยเนี่ยก็ไปนั่งบาร์มีการแชทกับพลอยตลอดพลอยจำได้เลยแล้วก็มีการมีการพูดคุยกับพลอยนะคะอ่าแต่ตอนนั้นเนี่ยเพื่อนเนี่ยอาจจะยังไม่กล้าเล่าให้เราฟังเพราะว่าเพื่อนเนี่ยอยู่ในระหว่างที่เดทกับผู้ชายคนนี้ก็เลยยังไม่กล้าพูดเรื่องนี้เพื่อนเนี่ยมาพูดทีหลังกับเราว่าเพื่อนอายฝรั่งจะไปเดินห้างไอ้ผู้ชายไอ้ฝรั่งคนเนี้ยซื้อให้หมดทุกอย่างอยากได้อะไรหยิบเอาเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเครื่องประดับอ่าอย่างของเราอะเนาะเครื่องประดับพวกเอ่อ พวกทองอะไรอย่างเงี้ยฝ่าฝรั่งก็ซื้อให้นะคะเพื่อนพลอยก็โอ้โห เอาวะทนเอาอ่ะเพื่อนมีการตอนนี้เพื่อนมีอารมณ์แบบทนละเข้าวันที่สามฝรั่งที่บอกว่าไปช้อปปิ้งไปอะไรเงี้ยวันที่สามช็อปกระจายเลยทุกคนหมดเยอะอยู่นะคะทั้งน้ำหอมน้ำหอมดีโอเอยน้ำหอมกุชชี่เอยฝรั่งจัดเต็มให้เลยทุกคนอันนี้คือ <laughs> เพื่อนพลอยบอกว่า เพื่อนพลอยก็มานึกในใจเอาวะกูกลับมาในห้องกูมานั่งคิดกูต้องทนอ่ะทนทนอุ้ยทนดีกว่าได้เยอะขนาดนี้เปย์หนักขนาดนี้ไม่เคยมีใครเปย์ฉันขนาดนี้วันที่ห้าเพื่อนพลอยทนได้แค่วันที่ห้าวันที่ห้าเพื่อนพลอยบอกว่าหูยหนักหน่วงมากไม่เคยไม่เคยแบบนี้จนจนเพื่อนพลอยบอกว่าขอกลับหนึ่งสองสามสี่สี่วันเนี่ยทนได้ อ่ะมึงจะมารูปแบบไหนท่าไหนยังไงอุปกรณ์ช่วยเสริมมาได้หมด <laughs> ได้หมดแล้วฝรั่งเนี่ยมีการเปิดดูหนังให้เร้าอารมณ์ด้วยอ่ะเธอก็พูดเนาะเพื่อนเล่าให้ฟังเปิดดูหนังเธอจะเอาหนังแบบว่าไหนน่ะสีผิวหรือเอาหนังแบบแล้วก็มีอารมณ์ร่วมกับเธอแล้วส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ค่อยได้ออกไปเที่ยวหรือไม่ค่อยได้ออกไปอะไรเลยนะ จะออกไปก็แต่ช่วงที่กินแล้วก็ไปช้อปปิ้งบนห้างบนอะไรอย่างเงี้ยเออออกไป นั่นแหละแต่ว่าพอกลับห้องมาโอ้โหเอาละเริ่มละกลับมาได้กินอิ่มๆได้สักพักหนึ่งฝรั่งเริ่มมีอาการอีกแล้วค่ะเริ่มมีเซ็กกับเธอในทันทีนะคะแล้วเธอก็แบบว่าอุ้ยทนแล้วที่เพื่อนพลอยทนไม่ได้เลยนะทุกคนในในเรื่องของใช้อุปกรณ์ร่วมช่วยใช้อุปกรณ์ร่วมพวก sex toy อย่างเงี้ยเพื่อนพลอยบอกนะไอ้ sex toy ที่ว่าไอ้ฝรั่งคนนี้มันใช้อ่ะทุกคนก็ขนาดเนี้ย ขนาดเนี้ยบางทีใหญ่มากๆเลยแล้วก็มีหลายไซส์หลายขนาด <laughs> มาพูดคุยกันนะคะทุกคนอ่าแล้วเพื่อนพลอยเนี่ยทนได้แค่วันที่ห้าไม่เอาแล้วฉันไม่เอาแล้วให้ให้เพื่อนพลอยทุกวันวันละสองหมื่นห้าแต่วันที่ห้าเนี่ยเพื่อนพลอยทนไม่ได้เพื่อนพลอยตัดสินใจค่ะเอาแค่โทรศัพท์มือถือแล้วก็กระเป๋าเล็กๆสะพายนะคะบอกว่าจะมาเจอเพื่อนข้างล่างล็อบบี้ที่อยู่ทำงานอยู่พัทยามาเจอเพื่อนจากนั้นคือเพื่อนอะหนีเลยค่ะทุกคนไปขึ้นรถบัสเลยเรียบร้อยกลับบุรีรัมย์เลยค่ะเพื่อนพลอยก็บอกฝรั่งนะของแบบใหญ่มาก <laughs> ใหญ่จนแบบเธอไม่เคยเจอฝรั่งที่แบบใหญ่ขนาดนี้อ่ะทุกคนอ่าพอเพื่อนพลอยกลับบุรีรัมย์มาได้สักหนึ่งอาทิตย์มีอะไรเล่าให้ฟังก็คือเล่าเรื่องนี้เลยค่ะเรื่องนี้มันมันก็มาแชร์ให้ฟังนะคะบางทีเนี่ยผู้ชายเนี่ยดู support เราดูแบบว่าอุ้ยให้เงินเราเยอะมากๆ support เราแต่ว่าเรื่องบนเตียงต้องถึงพริกถึงขิงเขาจริงๆอ่ะทุกคนอ่าผู้ชายแบบนั้นก็มีอ่ะอย่างเช่นเหมือนบางคนมาแชร์ประสบการณ์เจอลูกค้าแปลกๆให้กินอึกินฉี่อย่างเงี้ยให้เราอึให้เราฉี่อย่างงี้ให้กินแล้วก็จะเพิ่มเงิน ก็จะมีผู้ชายเซ็กแบบแปลกๆแบบนั้นเหมือนกันอันนี้พลอยไปไปดูจากรายการตรงนั้นตรงนี้นะคะแล้วก็มีการจะขอเพื่อนเนี่ยประตูหลังแต่ว่าเพื่อนเนี่ยไม่เคยประตูหลังฉันไม่เคยประตูหลังจะบ้าแล้วเพื่อนพลอยนี่ก็ลองเดทเดทมาเรื่อยๆก็เจอผู้ชายหลายรูปแบบ จนตอนนี้เนี่ยเพื่อนพลอยก็มีชีวิตที่ดีแล้วค่ะทุกคนก็เจอแล้วก็มีครอบครัวมีลูกกับฝรั่งหนึ่งคนนะคะตอนนี้ก็มูฟไปอยู่ที่ยุโรปแล้วค่ะจริงๆเรื่องเซ็กเนี่ยมันกับคู่กับเรื่องคู่ชีวิตที่เราจะอยู่ด้วยกันมันก็เป็นเรื่องควบคู่กันมันต้องมีอยู่แล้วเรื่องเซ็กกับเรื่องอันเนี้ยถ้ามันไปด้วยกันถ้าเรื่องเซ็กมันคนละคนละอย่างคนละแบบคนละแนว ไปด้วยกันยากแต่ถ้าความชอบอ่ะคุณมีความชอบที่เหมือนกันเซ็กเนี่ย คุณชอบเวลาคุณมีอะไรกันคุณชอบใช้ sex toy ไอคนอ่ะผู้หญิงก็ชอบผู้ชายก็ชอบเข้ากันโอเค match แต่ถ้าอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยผู้ชายชอบเรื่องบนเตียงชอบให้แบบว่าเวลามีอะไรกันชอบให้ท่าเอเวนเจอร์ผู้หญิงไม่ชอบแต่ผู้ชายชอบความแตกต่างมันก็ไปกันไม่ได้ใน relationship ในความสัมพันธ์นั้นนะคะมันก็ไปด้วยกันไม่ได้นี่คือความแตกต่างศีลเสมอกันถึงอยู่ด้วยกันได้อ่าโอเคนะคะทุกคนกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะใครที่ชอบคลิปนี้นะคะแล้วก็ใครมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยในเรื่องเซ็ก คอมเมนต์มาบอกหน่อยค่ะโอเคนะคะสำหรับ อี พี นี้ช่อง PloyJay Story ต้องขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ